สวัสดีครับทุกคนพบกับ Uncle A แล้วนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมอยากจะให้ทุกคนได้รับชมการฝึกซ้อมยิงปืนตอนกลางคืนนะครับ ย้ำนะครับว่าการฝึกซ้อมยิงปืนตอนกลางคืนเนี่ยจะไม่ใช่เชิงยุทธวิธีนะครับแต่เป็นการฝึกซ้อมแบบเรียบง่ายนะครับเพราะว่าผู้ยิงในคลิปนี้จะเป็นพลเรือนนะครับแน่นอนครับ การยิงแบบเรียบง่ายนะครับผมจะเน้นย้ำความปลอดภัยนะครับผมซึ่งการฝึกแบบนี้นะครับผมรับรองเลยครับว่าปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าผมได้ทำการเช็คกระสุนที่ทำการโหลดของผู้ยิงเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนการฝึกจะเป็นยังไงให้ท่านได้รับชมหนึ่งรอบก่อนนะครับแล้วผมจะอธิบายในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งรับชมกันได้เลยครับ ซ้ายเคลียร์
เคลียร์
ขวาเคลียร์
เคลียร์
โอเคเคลียร์ปืนครับ
ปืนเคลียร์
เรียบร้อยตรวจเป้า
นี่
อยู่หมด
อยู่ โอ้สอง เข้าหมด
อยู่หมด
อันนี้ไม่ล้มอ่ะ
แต่โดน
มันงุ้มครับมันงุ้มแต่ได้ยินเสียงนะครับ
เช็คเสียงได้
ครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปแรกนะครับยังมีต่ออีกคลิปนึงนะครับ แต่ผมจะอธิบายคลิปแรกนี้ก่อนนะครับว่า ผู้ยิงสามคนแรกนะครับจะบรรจุกระสุนเพียงแค่สองนัดนะครับแต่ว่าไม่ขึ้นลำนะครับฉะนั้นผู้ที่อยู่ด้านหน้าของผู้ยิงทั้งหมดปลอดภัยแน่นอนนะครับก็ตัวปืนจะไม่มีการขึ้นลำ ทีนี้ผู้ยิงคนแรกยิงไปสองนัดเสร็จปุ๊บ คนที่สองถึงจะทำการขึ้นลำนะครับผมแล้วยิงเป้าต่อไปจนถึงคนที่สี่นะครับทีนี้คนที่สี่เขาก็จะมีเป้าทั้งหมดสามเป้านะครับยิงหกนัด ก็ขึ้นอยู่กับเขานะเขาจะบรรจุกี่นัดก็ได้เผื่อเขายิงเอามันนะครับ ก็การฝึกแบบนี้ เป็นการฝึกที่แบบว่าปลอดภัยแน่นอนครับเพราะว่าทำการเช็คกระสุนเรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมกันเรียบร้อยแล้วว่าแนวปืนจะต้องชี้ทางไหนนะครับผมจะสังเกตว่าผู้ยิงหนึ่ง สอง สามเนี่ยผู้ยิงที่หนึ่งเนี่ยพอยิงเสร็จปุ๊บเขาจะเป็นตัว ส่องไฟฉายให้เพื่อนร่วมทีมนะครับแล้ว คนที่สองถึงคนที่สี่เขาจะมีไฟฉายนะครับผม เมื่อเขามีไฟฉายเขาจะมองแสงไฟจากผู้ยิงที่หนึ่งนะครับคอยสาดแสงไฟนะครับไปหาเป้า แล้วยังมีคลิปต่อไปนะครับเป็นคลิปที่ถ่ายอีกมุมกล้องหนึ่งให้เห็นอีกด้านของสนามนะครับแล้วก็มีคลิปที่สามเป็นคลิปยิงแบบหน้ากระดานนะครับ รับชม แบบสนุกสนานไม่มีประเด็นดราม่านะครับเพราะว่าเป็นการฝึกที่ไม่ใช่เชิงยุทธวิธีนะครับผมเป็นการฝึกให้เห็นศูนย์กลางคืนนะครับผมหรือว่าในสภาวะที่แสงน้อยนะครับโอเคครับผมเชิญรับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ ซ้ายเคลียร์ เคลียร์ ขวาเคลียร์
เคลียร์
เคลียร์ปืนครับ
อย่าเปิดนะครับอย่าพึ่งนะครับ เดินปลอดภัยครับ
ปลอดภัยครับโอเคครับผมตรวจสถานการณ์ครับ
ตอนนั้นมันหน้าคว่ำไปหน่อย
เริ่ม ซ้ายเคลียร์
ขวาเคลียร์
โอเคตรวจการ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการฝึกซ้อมยิงปืนตอนกลางคืนต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบท้ายคลิปนะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอขอบคุณครับบ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ